หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สาม เดียมดินูกลับเข้ามาได้จังหวะพอดีเสียงรับส่งจากไอคอมยุติลงเสียก่อนแต่จึงไม่มีโอกาสรับรู้เรื่องราวทั้งหมด พรุ่งนี้บ่ายสามโมงค่ะเอ้ยเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ ไปราชการด่วนให้ Colonel นอร์แมนมีนายทหารผู้ใหญ่ติดไปกับเครื่อง สี่ห้า คนค่ะดีถ้างั้นเดี๋ยวดินูก๊อปปี้เทปม้วนนี้ไว้แล้วส่งตัวจริงมาให้ซานฮวนเอ้ยจะให้เขาถอดรหัสแทนเหรอคะก็หลายอย่างเลยจ้ะอย่างแรกคือให้เขาทดสอบเครื่องถอดรหัสแบบนี้ที่เรามีใช้อยู่ว่าเข้ากันได้หรือไม่ถ้าเข้ากันได้จะขอให้เขาส่งมาให้เราสักเครื่องสองเครื่องต่อไปเราจะได้ทำกันเองและอีกอย่างก็จะให้เขาช่วยถอดรหัสชุดนี้ให้เลยเพราะเอ้ยยังไม่รู้เป็นรหัสแบบซานอฟหรือแบบไหนเอ้ยคะแล้วถ้าเครื่องของเราเข้าไม่ได้ล่ะคะไม่มีปัญหาไม่มีอะไรที่ซานฮวนทำไม่ได้นะของง่ายๆแค่นี้ถึงแม้จะต้องสร้างใหม่ทั้งหมดนะก็รับรองไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เอ้ยจะฝากม้วนเทปไปกับเครื่องเหรอคะใช่จ้ะดินูเพราะฉะนั้นน่ะแพ็คให้แข็งแรงและตีตาเหนือกว่ารับสุดยอดไว้ด้วยทำไมเราไม่ส่งข่าวทางวิทยุล่ะคะเร็วกันตั้งเยอะไม่ดีไม่ดีเอ้ยยังไม่อยากให้ทางโซเวียตรู้ว่าเราจับข่ายส่งข่าวของมันข่ายนี้ได้แล้วเราส่งข่าวผ่านดาวเทียมสิคะถึงงั้นก็เถอะเอ้ยว่าทางนำสารปลอดภัยกว่าเอาหน้างานนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นพิถีพิถันกันหน่อยเอาล่ะอย่ามามัวเถียงกันเองอยู่เลยไปเอาชุดแพ็คของมาเร็ว เดียมดินูผล่าออกไปอีกครั้งวันนาได้โอกาสหนสองเปิดความถี่เครื่องดักฟังแล้วกดสัญญาณเรียกตามแบบฉบับที่นักรบรับจ้างใช้เรียกกันประจำประจำไม่นานเสียงตอบก็มีมา โอเคนี่เล็กพูด แสดงว่าไอ้เล็กยังไม่เลิกรอลูกพี่พอรู้ตัวว่ายังส่งข่าวไม่สำเร็จแถมยังถูกกล่าวหาว่าอำเสียอีกแต่คราวนี้มันต้องตีหน้าจืดเมื่อเสียงตอบกลับมาไม่ใช่เสียงของหัวหน้าชุด ไอ้เล็กตอนนี้ไอ้อยู่ไหนคะ สมองฉับไวแบบฉลาดแกมโกงของนักรบรับจ้างรู้อย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ทันทีว่าวันนาต้องอยู่ในห้องศูนย์ปฏิบัติการสื่อสารที่เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือสื่อสารชั้นดีนานาชนิดตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติจนสันทัดกรณีเชี่ยวชาญสามารถปรับใช้ทุกรูปแบบได้ทั้งสิ้นงานสายฟ้าทุกข่ายทั่วประเทศนอกประเทศหรือให้เลยต่อออกไปจนนอกโลก CIA สาวคนนี้ทำได้และทำได้ดีอย่างคาดไม่ถึงเสมอ ไอ้เล็กชักเริ่มเอะใจขึ้นมาตะหงิดตะหงิดเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ในใจว่าข่ายไอคอมของตัวเองถูกดักฟังเข้าแล้วนั่นหมายความว่าความลับของลูกผู้ชายที่ชื่อไอ้เล็กกับจ่าดาวเหนือถูกฝ่ายตรงข้ามพวกเดียวกันจับได้เรียบร้อยแล้วนักรบจอมอัจฉริยะจำเป็นต้องเปลี่ยนฉายาเป็นนักรบจอมกะล่อนจัดลำดับความเร่งด่วนของแนวทางแก้ปัญหาอย่างฉับพลันอันดับแรกเห็นควรส่งข่าวให้ลูกพี่ทราบก่อนอันดับสองหาทางแก้ตัวแม้ต้องไปแบบน้ำขุ่นๆตามสไตล์นิสัยถาวรก็ยังดีและอันดับสามปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบใดๆทั้งสิ้นหรืออันดับสี่รับสารภาพแล้วออดอ้อนเจรจาขอรับอภัยโทษ ไอ้เล็กกลายเป็นคนลังเลลังเลขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนลำพึงลำพันอยู่คนเดียวเงียบๆไอ้เหี้ยเอ้ ยรบกับเวียดกงดั๊กกงแม่งยังไม่ยากเหมือนรบกับวรรณาเลยวะ วรรณาเป็นคนฉลาดอยู่แล้วยิ่งเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้หญิงที่พึงมีต่อชายคนรักด้วยความฉลาดนั้นกลับยิ่งล้ำลึกเป็นทวีคูณเมื่อความรักบวกความหึงหวงเกิดขึ้นสิ่งร้ายๆที่ว่าร้ายที่สุดยังไม่เท่ามันร้อนแรงยิ่งกว่าไฟอัคคีใดๆในโลกมาเทียบเท่าไอ้เล็กอึกอักอึกอักอยู่ชั่วครู่พลันคิดขึ้นได้ว่าตัวเองน่าจะรีบตอบวิทยุไปก่อนอะไรก็ได้เพื่อป้องกันพิรุธแต่ดูเหมือนความไวของนักรบรับจ้างต้องหยุดชะงักเหมือนจอมยุทธถูกจี้จุดสกัดลมปราณเสียงวรรณาถามซ้ำดังขึ้นอีกครั้ง อะไรคะไอ้เล็กแค่ถามว่าอยู่ที่ไหนไอ้ต้องหาคำตอบในแผนที่ด้วยเลยเหรอเอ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 อวันนาไม่วันนาไม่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 ใช่อย่างนั้นหรอกเอาไอ้เล็กกลายเป็นคนติดอ่างไปแล้วทำไมเหรอคะผิดอากาศใช่ไหม วันนาแทบกลั้นหัวเราะไม่อยู่วาดภาพนึกถึงอากัปกิริยาของไอ้เล็กเปรียบเทียบกับจ่าดาวเหนือแล้วเห็นทันทีว่าลูกพี่ลูกน้องนี่วิธีการแก้ปัญหาแตกต่างกันมากไอ้เล็กอาจเก็บความรู้สึกไม่อยู่ถึงขนาดละล่ำละลักพูดให้เห็นพิรุธในขณะที่คนหนึ่งนั้นเมื่อเกิดความไม่แน่ใจขึ้นมามักเงียบแล้วยิ้มคอยฟังคำถามซ้ำหรือจะด้วยเทคนิคอย่างใดๆก็สุดแท้แต่ด้วยชั้นเชิงอันแยบยลรอให้ตัวเองพร้อมกว่านี้และเพื่อตรวจสอบท่าทีของฝ่ายคู่กรณีก่อนครั้นพบช่องทางสบโอกาสรอดนั่นแหละจึงเผยวาจาท่าทีไอ้เล็กจำคำพูดที่วรรณาเลียนแบบจ่าดาวเหนือขึ้นมาได้สติก็พลันกลับมาแล้วรวบรวมความกล้าใหม่เตรียมหาคำตอบชนิดแน่ใจว่าต้องไม่เสียหน้า วันนามีข่าวสำคัญอะไรหรือเปล่าอ่าอาการดีขึ้นแล้วนะหายติดอ่างแต่ยังตะกุกตะกักเล็กน้อยพยายามหน่อยอ่าเดี๋ยวดีเองไอ้เล็กต้องหน้าแตกเป็นหนสองวันนากระทุ้งซ้ำด้วยคำสัพยอกเดิมเข้าไปอีก เอานะวันนาอย่าอย่าอย่าแกล้งอ้ายเลยมีข่าวข่าวอะไรก็ส่งมาเถอะ ไอ้เล็กยังไม่ได้บอกวันนาเลยว่าตอนนี้อยู่ไหนจะจะทำไมถามทำไมอยากอยากรู้ทำไมใครสั่งให้ถาม สถานการณ์ไม่ดีใช่ไหมหรือเวียดนามเหนือบุก ไอ้เล่นเป็นชุดเลยนะแถมติดอ่างด้วยติดเชื้อเยอะๆถามเยอะแยะแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้เล็กเลียนแบบจ่าดาวเหนือเล่นสไตล์ถามแบบคู่ต่อสู้ไม่เปิดโอกาสให้ต้องตั้งหลักกันเลยซึ่งกลวิธีนี้สามารถกลบเกลื่อนร่องรอยพิรุธตัวเองได้แม้ยังติดอ่างอยู่ก็ตามในขณะที่คนถูกถามต้องคอยติดตามกระทั่งลืมความประสงค์ที่แท้จริงโดยไม่รู้ตัววันนาเคยถูกจ่าดาวเหนือใช้ลีลานี้หลอกล่อมาก่อนจึงไม่หลงกลง่ายๆเล่นเอาไอ้เล็กต้องหัวเราะแห่ๆด้วยความเก้อเขินเมื่อถูกจับไต๋ได้ ไม่ได้ติดเชื้ออะไรหรอกวันนาอ้ายแค่อยากรู้จริงๆวันนามีข่าวอะไรไหมล่ะ ไม่ยอมจำนนตอบแล้วต้องถามต่อกะเอาคำตอบให้ได้เพื่อเบนความสนใจของอีกฝ่ายหนึ่ง ตอบวันนามาก่อนสิครับว่าตอนนี้อยู่ไหนวันนายืนยันคำเดิมจนไอ้เล็กชักเริ่มจนมุมสมองทบทวนเร็วจี่หาเหตุโกหกให้ได้ อยู่บ้านพ่อเฒ่าอินแปงจ้ะพ่อเฒ่าอินแปงอ๋อวันนารู้จักดีค่ะแกมีลูกสาวเป็นยวนไม่ใช่เหรอคะไอ้เล็กใจหายแวบเรื่องทำท่าจะเข้าเขาเพราะประเด็นที่ต้องการโกหกก็คือกรณีสาวยวนนี่เองวันนาพูดตรงจุดเผงแสดงว่าต้องดักฟังข่ายวิทยุแน่ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวันนาคนยวนมีลูกสาวเป็นลาวเอ้ยคนลาวมีลูกสาวเป็นยวนพยายามแกล้งทำเสียงดังกลบเกลื่อนความจริงบางอย่างแต่ท้ายประโยคกลับพูดผิดเล่นเอาวันนาหัวเราะชอบใจแล้วถือโอกาสลุกหนักทันทีต้องเอาชนะไอ้เล็กลูกน้องคนโปรดของหัวหน้าชุดนักรบรับจ้างให้ได้ ก็ไม่รู้สิครับวันนาได้ยินเขาลือกันอย่างนั้นนี่นาหรือว่าไม่จริงล่ะไอ้เออไม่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 จริงหรอกวันนาเชื่อไอ้เถอะเอาพอมาแล้วมีข่าวอะไรไอ้เล็กพยายามตัดบทแต่ไม่สำเร็จเพราะวันนายังไม่ยอมเลิกลาถามกระทุ้งใหม่อีกครั้ง เอาถ้าที่บ้านพ่อเฒ่าอินแปงไม่มีสาวยวนแล้วไอ้เล็กไปที่นั่นทำไมคะ คือก็ก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลยนะไอ้ไม่ใช่คนเจ้าชู้ประตูดินนี่ถึงต้องไปหาแต่สาวๆอ่ะเหรอคะถ้าไอ้เล็กไม่เจ้าชู้แล้วใครเจ้าชู้ล่ะคะ ไม่รู้สิเรื่องนี้พี่ออกความเห็นไม่ได้หรอกเดี๋ยวกลายเป็นเหยียบย่ำหัวใจลูกผู้ชายด้วยกันมันมันไม่ดีคนไทยถือจ้ะอ๋อ เหรอคะแต่คนลาวไม่ถือค่ะไอ้เอาเอาเถอะเอาเถอะวันนามีข่าวอะไรว่ามาเลยดีกว่าไอ้เล็กรู้สึกเข้าใจขึ้นมากเมื่อไม่ถูกถามพาดพิงไปถึงจ่าดาวเหนือใจหนึ่งเฝ้าภาวนาให้เขาเปิดเครื่องวิทยุประจำตัวเฝ้าฟังบ้างซึ่งการที่จะให้ไอ้นิดใช้วิทยุเครื่องหนึ่งส่งข่าวตรงไปนั้นทำไม่ได้เพราะทุกเครื่องตั้งความถี่เดียวกันหมดหากขืนทำเข้ามีหวังวันนารู้เรื่องแน่หนทางแก้เกมยามนี้เห็นมีแต่เพียงเร่งรัดเอาคำตอบจากวันนาเพื่อการรับส่งข่าวจะได้จบสิ้นเสียทีเท่านั้นแต่วันนายังไม่ยอมแถมหาเรื่องต่อเกมให้ยาวไปอย่างจงใจ วันนาไม่มีข่าวอะไรหรอกค่ะแต่วันนาอยากได้ข่าวเอาแล้วกันเดี๋ยวนี้หน่วยสายฟ้าเขาทำงานอย่างนี้เหรอสายข่าวไม่รายงานข่าวจะต้องมาทวงถามว่ามีข่าวไหมใช่ไหมก็ทำนองนั้นแหละค่ะไอ้เล็กว่าแต่อ้ายมีอะไรให้ข่าววันนาไหมเอ้าแล้วแล้ววันนาเข้ามาในข่ายวิทยุของอ้ายได้ยังไงก็ไม่ได้เจตนาทดลองกดคีย์เล่นๆค่ะอย่างที่พวกอ้ายเคยทำกันนั่นแหละค่ะแล้วก็ไม่ได้นึกมาก่อนด้วยว่าจะได้คุยกับอ้ายเล็กกดคีย์เล่นๆนี่วันนาทำผิดระเบียบการใช้วิทยุนะ ไอ้เล็กได้ถี่ทำเป็นตำหนิตั้งใจให้วันนาเปลี่ยนความคิดเดิมแล้วหันมาขอโทษกระทั่งขอระงับวิทยุไปนั่นเองแต่ไอ้เล็กเดาผิดไม่สามารถจมคนใหญ่อย่างวันนาสาว CIA มือขวาของซานฮวนลงได้ง่ายๆ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะวันนาเป็นหัวหน้าข่ายวันนามีสิทธิ์ตรวจสอบการใช้วิทยุของใครก็ได้ถ้าพบคนทำผิดระเบียบวันนาจะจัดการเจียนซะเลยค่ะเฮ้ยวันนาเอางั้นเลยเหรอไหนว่าไม่ได้เจตนาเข้ามาในข่ายยังไงหรอก็ใช่นะสิคะไม่ได้เจตนาจริงๆสาบานได้เอาอีกแล้วสาบานทีไรได้เรื่องทุกทีได้เรื่องหรือได้เลือดค่ะอ้ายเอาเอาล่ะวันนาถ้าวันนาไม่มีข่าวงั้นอ้ายขอ standby เลยนะอย่าเพิ่งค่ะอ้ายวันนาถามอะไรอีกหน่อยตอนนี้ไอ้ดาวเหนืออยู่ไหนคะ ไม่รู้ไอ้ไม่รู้หรอกไม่ได้เห็นหน้าค่าตาตั้งแต่เช้าแล้วต่างคนก็ต่างออกจากบ้านคงอยู่ในลาวนี่แหละรับรองไม่ได้กลับไปไทยหรอกนะ รู้แล้วว่าอยู่ในลาวแต่อยากรู้ว่าอยู่ในลาวอ่ะอยู่บ้านสาวยวนคนไหนเฮ้ยเรื่องนี้ไอ้ว่าวันนารู้ดีกว่าใครเลยนะไม่ต้องมาแกล้งถามเลยวันนาจะรู้ได้ไงวันนาไม่ได้ไปด้วยนะคะก็เครื่องวิทยุไงมีไว้ทำไมทำไมไม่เปิดติดต่อกันเองเล่าวิทยุเครื่องนี้ใช้สำหรับงานราชการโดยเฉพาะค่ะไม่ใช่เอาไปส่งข่าวเรื่องสาวๆเอ้างั้นเหรอไม่รู้สิไอ้ไม่เคยซะด้วยสาบานนะว่าไม่เคยใช้วิทยุติดต่อส่งข่าวเรื่องสาวๆจ้าสาบานจ้าจ้าวันนาเชื่อค่ะจะพยายามเชื่อมากๆมากที่สุดเลย standby ได้เลยนะคะ ไอ้เล็กถึงกับโล่งอกเมื่อเรื่องชวนระแวงทั้งหมดเกี่ยวข้องเพียงตัวเองเท่านั้นวันนายิ้มชอบใจที่อำคนสำเร็จความจริงแล้วสาวเจ้าไม่ได้หึงหรือหวงชายคนรักถึงขนาดไม่ยอมให้กระดิกตัวปล่อยใจหรือแบ่งปันให้หญิงอื่นเลยแม้แต่น้อยด้วยความรักที่มีต่อเขายังท่วมท้นนั้นเธอยินดีและพอใจมากหากเขาจะมีโอกาสหาความสุขใส่ตัวบ้างพอดีเดียมดินนูกลับเข้ามาพร้อมด้วยอุปกรณ์พิเศษตามสั่ง เอ้ยคะพูดวิทยุกับใครเหรอคะอ๋อพวกนักรบรับจ้างอะจ้ะได้ของมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอ้ยจัดการแพ็คเองดีกว่าดินนูช่วยส่งวิทยุสอบถามนักรบรับจ้างสิว่าตอนนี้นอสตาเซอร์เจนอยู่ไหนได้ค่ะ